สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกท่าน มาทำผัดสะตอกะปิหมูสับกันค่ะ น่ารับประทานไหมคะ มาชมกันเลยค่ะ ว่ามีวัตถุดิบอะไรบ้าง เตรียมเครื่องปรุงอะไรบ้าง และดำเนินการคลุกเคล้าจนออกมาเป็นเมนูหน้าตาแบบนี้ยังไงบ้างค่ะ วันนี้เรามีสตอสวยๆนะคะ เป็นพวงๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะทำผัดสะตอกะปิหมูสับแล้วกันค่ะนี่ค่ะ พอแกะออกมาแล้วเขาก็จะเป็นมีเยื่อผิวนะคะ ผิวเยื่อเคลือบเมล็ดสตอนะคะ นี่ก็คือเครื่องปรุงและส่วนผสมที่เราจะทำผัดสะตอกะปิหมูสับค่ะ ก่อนอื่นต้องโขลกพริกกับกระเทียมก่อนนะคะ เอาน้ำตาลผสมโขลกเข้าไปพร้อมกันเลยกับพริกกระเทียม ต่อจากนั้นก็จะโขลกกะปิลงไปคลุกเคล้าด้วยค่ะ ลงมือทำกันเลยค่ะ ตั้งไฟอ่อนๆนะคะ เสร็จแล้วเอาเครื่องปรุงนี่แหละค่ะที่เราโขลกเครื่องเทศนะคะ ที่เราโขลกร่วมกับกะปิ อันนี้ก็จะมีพริกกระเทียมน้ำตาลทรายนิดนึงนะคะ มารวนให้หอมก่อนนะคะ เสร็จแล้ว เอาหมูสับลงไปเลยค่ะนี่ค่ะรวนให้คลุกเคล้าเข้ากันนะคะ ใช้ไฟกลางค่ะ ตามต่อด้วยน้ำมันหอยค่ะซอสฝาเขียวค่ะ ผงปรุงรสค่ะ รสหมูสับนะคะ ว้าว เอาสตอลงไปผัดเลยค่ะ เอาสตอลงผัดแล้วค่ะ แล้วเอาน้ำล้างครกตามลงไปเลยค่ะ ที่เราล้าง ตำน้ำพริกนะคะ เนี่ยค่ะน้ำล้างครก ตามลงไปแล้วค่ะ เดี๋ยวรอให้เขาน้ำงวดแล้วก็สตอสุกก่อนนะคะ ก็ชิมรสอีกรอบค่ะ ง่ายๆแบบนี้ละค่ะ ผัดสตอกะปิหมูสับค่ะ ว้าว น่าทานไหมคะ ชิมรสนะคะ อืม แซ่บค่ะ ตอนนี้เราก็ ปิดไฟแล้วนะคะ ก็ตัดรสด้วยน้ำมะนาวค่ะ ตัดรสเค็มนะคะ ด้วยความเปรี้ยวนิดนึงค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ ผัดสตอ กะปิหมูสับค่ะ ขอบพระคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ สวัสดีค่ะ